หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
สามสิบเอ็ดมีนานะวันนี้สิ้นเดือน พระป่าที่สวนแสงธรรมก็ไม่ได้ไป พระป่าเสาร์ที่สุดท้ายของเดือนงอนเขาพวกร้านทองโทรมาถาม ลูกศิษย์ที่ลูกศิษย์ที่ ร้านทองอยู่แถวนั้น ก่อนไปฉันข้าวบ้านเขา ร้านทอง ร้านทองที่นครปฐมอีกร้านทองที่หนึ่งที่หนึ่งก็ที่ลพบุรีก็พาพ่อมานิมนต์ไป บ้านก็ ลพบุรีเคยไปอยู่แต่ไม่ได้ไปนานแล้วสองสามปีแล้วไม่ได้ไป ได้ผ่านไปจะแวะไปเยี่ยมให้มันก็บอกนะ คนมาหวังพึ่ง ความพึ่งพาอาศัย ลัทธิของพวกเราเป็นลัทธิชาวพุทธ หวังพึ่ง หาที่พึ่งหวังถึงที่พึ่ง ทุกอย่าง ปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจ ที่รุมเร้าเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจใน ความเป็นอยู่ของความปลอดภัยของทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะ ชาวพุทธเราก็หวังพึ่ง แล้วแต่คติแล้วแต่ความโง่ความฉลาด บางที่ก็ไปพึ่ง รากไม้ขอนไม้ต้นไม้ เห็นต้นไม้ขุดไปเจอซากต้นไม้ก็ วุ่นวายกัน มาขูดมาเกลาแป้งมาทาหวังลาภสักการะ ไม่ได้หวังโลภหวังลาภ หวังลาภลอย หวังลมลมแรงๆได้อย่างใจหวังบ้างบ้างส่วนน้อยส่วนมากก็คือไม่ได้ดังใจหวัง เพราะความหวังของคนหวังเกินตัวหวัง เกินความเป็นจริงที่น่าจะเป็นไปได้นั่นแหละ ท่านว่าการหาทรัพย์ วิชาหาทรัพย์การหาทรัพย์หามาด้วย วิชาความรู้ ศาสตร์ทั้งหลายที่จะได้มาซึ่งทรัพย์ นักปราชญ์ก็เสื่อมสอนกันมาหมดไม่มีใครไม่รู้นะ อยู่ไรใครย้อยมันจะเป็นทรัพย์สมบัติ สร้างมาด้วยความภาคเพียรสร้างมาด้วยพละกำลัง สร้างมาด้วยความชอบธรรม สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะนั่นถือว่าเป็นสัมมาสัมมาคือความชอบ การงานชอบเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ เป็นเป็นความชอบธรรม ชอบไปตามอรรถตามธรรมตามเหตุ แห่งธรรม เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติ ที่ได้มาจากความชอบธรรมนั้นจะกลายเป็นสมบัติอันมีค่าสมบัติอันยิ่ง ยิ่งกว่านั้นก็จะเห็นคุณค่าของทรัพย์สมบัติที่ได้หามาได้ด้วยความยากลำบาก เหน็ดเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยล้าเหงื่อไหลขย้อยกว่าจะได้มาแต่ละ ก้อนแต่ละ ครั้งแต่ละคราว เพราะฉะนั้นเห็นเป็นคุณค่า เวลาจะใช้ก็ คิดแล้วตรองอีกกระเม็ดกระแมนในการใช้เพราะหามาในความยากลำบาก นั่นเรียกว่าทรัพย์ ถึงยังไม่จับจ่ายใช้สอยขอให้อยู่ในครอบครองก็เป็นความอบอุ่นเป็นความเย็นใจเป็นความภูมิใจว่าเจ้าของยังมีทรัพย์ มีทรัพย์มีเครดิตธนาคารก็ให้เดบิตเพราะเรามีเครดิตไปฝากไว้ ลักษณะสถาบันการเงินเขารองรับรับรองคนประเภทนั้นเป็นผู้มีเครดิต เขาออก เครดิตให้เดบิตให้เรามี ศักยภาพ เป็นเจ้าหนี้ของธนาคาร เพราะเรามีเงินฝากเห็นไหมล่ะ ในขณะเดียวกันมุมกลับกัน ธนาคารนั่นแหละ เป็นแหล่งเป็นสถาน รองรับ ผู้ที่ต้องการ ทรัพย์สมบัติเอามา ขยายกิจการงานของเจ้าของ หน้าที่การงานต้องการขยายกิจการก็อาศัยพึ่งแบงก์พึ่งธนาคาร ก็เป็นลูกหนี้ พอเป็นลูกหนี้เป็นไงล่ะคราวนี้ ชนเดือนชนปีเร็ว ทบต้นทบดอกมีแต่ความทุกข์ คว้าหน้าคว้าหลังคว้าผิดคว้าถูก คว้า น้ำเหลว เพราะตกถึงคราวตกระกำลำบากมันลำบากอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ดังคาดไม่ได้ดังหวังทั้งว่านี่คือรสชาติของโลกจริงๆทั้งอุโนโลโก ที่พระองค์ท่านเอามาตรัสโลกนี้บกพร่องอยู่เป็นนิจ ผมเท่าไรก็ไม่รู้จักเต็ม มันบกพร่องโลกจริงๆก็คือ ความทะยานอยากภายในจิตในใจโลกตัวนี้ก็คือโลกตัว ภายในจิตในใจของสัตว์โลกทั้งหลายก็คืออยู่ที่เรา ความทะเยอทะยานความทะยานอยากความมากๆถมลงไปไม่รู้จักพอถมลงไปไม่รู้จักเต็มเพราะมัน ทะลุบุโหไปสมด มันว่า ตัณหาทาโซจัปุคโลบุคคลจึงตกเป็นทาสแห่งตัณหาบุคคลก็คือเรานั่นแหละ คำว่าบุคคลในที่นี้หมายเอาเรา หมายถึงเราเราก็คือทุกผู้ทุกคนที่มาสู่โลกธาตุนี้ จรมาจากไหนไม่ทราบมาสู่โลกธาตุนี้โลกสันนิวาสนี้ไม่มีอะไรต้อนรับมีแต่เครื่องอำนวยความทุกข์เป็นเครื่องต้อนรับ มีแต่ความบกพร่องมีแต่ความ ขาดความอุดมสมบูรณ์ก็คือโลก รสชาติของมันถึงเผ็ดร้อน สัตว์หน้าไหนไม่มีใครพออกพอใจ ยินดีในสิ่งที่ของมีอยู่ เพราะสัตว์โลกทั้งหลายเป็นผู้ ตกอยู่ได้กฎเกณฑ์เขาว่าตัณหาทะยานอยาก อย่างเห็นได้ชัดอย่างที่เมื่อครั้งที่พระอินทราธิราชมาแกล้งพระองค์ท่าน พระบรมโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเรานั่นแหละเคยเอามาตรัสเรื่องเหล่านี้ มีครั้งหนึ่งมีชาติหนึ่งพระองค์ท่านเป็นฤาษี บำเพ็ญพรตด้วยทุกข์ด้วยอาการของความภาคความเพียรเพราะมุ่งหวังอย่าง ยิ่งยวดของความหวังของพระองค์ท่านก็คือโพธิญาณ เพราะฉะนั้นวิธีบำเพ็ญของพระองค์ท่านถึงมีแต่ส่วนมากจะเข้าขั้นอุกฤษ เข้าขั้นอุกฤษที่คนอื่นสัตว์อื่นจิตอื่นจะทำได้ยากแต่พระองค์ท่านทำเพราะมุ่งหวังคำว่าโพธิญาณ เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสวยพระชาติเป็นฤาษีอยู่ป่า ส่วนมากฤาษีจะอยู่ป่าตาม ความคิดความเห็นของคติที่น่าจะเป็นบำเพ็ญเพียร ด้วยกิริยาการของฤาษีชีไพรมีข้อวัดปฏิบัติที่อุกฤษเคร่งครัด ถึงจะเป็นฤาษีก็ปากท้องก็ติดสอยตามไปด้วย ออกจากบ้านไปสู่ป่าราวป่ามีอะไรบ้างหมากไม้ผลาผลหัวเปลือกหัวมัน ก็มีตามกาลตามสมัยของเขาแต่ชาตินั้นพระชาตินั้นพระองค์ท่านเสวยพระชาติฤาษีที่ว่านั้น พระองค์ไม่ขนขวายในความเป็นอยู่อย่างอื่น เอาแค่ใบหมากเม่าต้นใดต้นหนึ่งพระองค์ท่านอธิษฐานเอาต้นเม่าต้นนั้น แต่ก็สำทับเข้าไปด้วยความภาคความเพียรยิ่งกว่านั้นอีกก็คือ จะต้องเสียสละให้ทานแก่ปฏิคาหกผู้มักพิขาจารย์ เจ้าของนึ่งไม้บักเม่าไว้รอบริโภคก็ยังไม่บริโภคทันทีต้องนั่งรอ นั่งรอสัทธมิผู้พิขาจารย์ผู้มาขอ ก็พวกฤาษีชีไพรด้วยกันนั่นแหละ ใครจะไปอัศจรรย์อันยังคังขอบอะไรนักแค่ใบหมากเม่า ข้าวปลาอาหารชาวบ้านชาวเมืองเขาบริโภคกินอยู่เขามีอยู่พออยู่พอกินของเขาแต่พวกฤาษีมีอะไรมีความอัตคัดขัดสนด้วยข้อวัดปฏิบัติของท่านเหล่านั้น โดยเฉพาะพระบรมโพธิสัตว์ของเราพระองค์ท่านมาตรัส ยินดีตามสภาพของเจ้าของแล้วยังไม่แล้วยังต้องจาคะเสียสละแบ่งปันให้คนอื่นก่อน เมื่อได้เสียสละให้คนอื่นแล้วเจ้าของถึงบริโภค ปัจจัยทายทานนั้นตอนหลัง ปัจจัยคือเครื่องอาศัยเครื่องอาศัยเครื่องยางอัตภาพของคนก็คือใบหมากเม่าคิดดูสิ มันจะเริ่มลดมาจากไหนก็คือแค่ใบหมากใบไม้ ใบไม้ชนิดหนึ่งซึ่งมีสารอาหารพอประมาณ พอที่จะดำรงตนอยู่ได้เจ็ดเดือนแปดเดือนในอรัญราป่าสามเดือนสี่เดือนถึงกลับเข้าบ้าน กลับเข้าไปอยู่ในคามนิคมกลับเข้าไปอยู่ใกล้ชนบทของคนกลับเข้าไปอยู่ที่ชุมชนของคนอยู่ใกล้คนพอที่จะมีอาหารการกินได้ของเผ็ดของเค็ม คำว่าได้สารอาหารนั่นแหละ นั่นเจ็ดเดือนแปดเดือนทนทุกข์ทรมานอย่างนั้นด้วยความพออกพอใจยินดีในศีลวัตร ยินดีในข้อวัดปฏิบัติวัตระคือความเป็นปกติปฏิบัติตนอย่างนั้นด้วยความภาคความเพียรหวังมุ่งหวังคำว่าโพธิญาณ แต่ตอนนั้นมันยังไม่ใกล้เพราะบารมีเพิ่ง ร่อยหรอบารมียังไม่สมบูรณ์ สั่งสมบุญญาบารมีปิดช่องว่างอดอุดรัวรูรั่วรูโหว่มันทะลุบุโหว่ตรงไหนอุดอุดตรงนั้นอดตรงนั้น คำว่าบารมีสิบทัศก็คือกิริยาการของผู้บำเพ็ญพรตปิดช่องว่างปิดรูรั่ว มันรั่วตรงไหนทานศีลภาวนาส่วนไหนมันรั่ว อุดช่วงนั้นอุดช่วงนั้น พระชาตินั้นพระองค์ท่านปิดคำว่ามักมากทยานอยาก จนเป็นเป็นผู้มักน้อยสันโดษยินดีในแค่หมากเม่าต้นนั้นใบหมากเม่าต้นนั้นต้นเดียวไม่ยินดีในต้นอื่นต้นอื่นจะทรงใบ ดกหนาขนาดไหนก็ไม่สนใจไม่เยื้องกายไปมีแต่ยินดีในความเป็นอยู่แบบนั้น นั่นจึงกระทั่งกระเทือนถึงอินทราธิราชพระอินทร์เดือดร้อน เพราะพระอินทร์นั่งอยู่บนวัชระอาสน์อาสนะของพระอินทร์ปกติ ชุ่มนุ่มเย็นปกติน่านั่งปกติน่าสัมผัส แต่วาระนั้นเกิดแข็งกระด้างขึ้นมาพระอินทร์ มีจักษุทิพย์นี่ ทอดพระเนตรตรวจตาดู ความเป็นไปของโลกทำไมมันกระเทือนถึง อินทราธิราชขนาดนั้น ก็คนบุญทำบุญทำความภาคความเพียรจนกระทั่งเดือดร้อนถึงพระอินทร์คิดดูสิ พระอินทร์สอดส่องด้วยทิพยเนตร ตาทิพย์ของพระอินทร์สอดส่องลงมายังโลกมนุษย์เห็นดาบสคนหนึ่งบำเพ็ญพรตด้วยความภาคความเพียร มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมากความเพียรขนาดนี้สงสัยปรารถนาเป็นพระอินทร์มั้งนี่เห็นไหม คิดขึ้นมาตามภาษาความคิดความอิจฉาริษยาอาฆาตมันเป็นอยู่แม้แต่เป็นพระอินทร์ก็ยังเป็นอิจฉา แรงอิจฉาอาฆาตของพระอินทร์สงสัยดาบสคนนั้นสงสัยฤาษีคนนั้นต้องปรารถนาอยากจะเป็นพระอินทร์แน่นอน ถึงเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นในศีลวัตรขนาดนั้น อยากนั้นเลย ถ้าเขาปรารถนาเป็นพระอินทร์ เทพยาอาจเดือดร้อนขนาดนี้แสดงว่าเขาประสงค์อยากเป็นพระอินทร์กันหมดก็ต้องไปแกล้งไม่ให้เขา ทำ ศีลพจน์ให้สำเร็จกิจ แรงสัตยาธิฐานเขาจะได้คลาดเคลื่อนเราจะได้ไม่ต้องโยกย้าย ตำแหน่งของพระอินทราธิราชมันมีตำแหน่งเดียวเนี่ย ถ้าดาบสคนนั้นประสงค์อยากจะเป็นพระอินทร์เราก็ต้องไปขับเคลื่อนแล้วก็ต้องมาเคลื่อนมาไล่ขับมาไล่ที่เรา อืมก็เลยไปบรรดาในต้นหมากเม่าต้นนั้นตายเพื่อฤาษีจะได้เปลี่ยนวิธีคิด จะได้ทำลายวัตระคือความเป็นปกติจะได้ไปยินดีต้นอื่นจะเป็นผู้มากมาก นั่นโดนฤาษีกันโดนพระอินทร์กลั่นแกล้งพระองค์ท่านนั่นเอามาตรัส พวกเราโดนคนนั้นแกล้งคนนี้แกล้งเอ้ยเรื่องขี้ปะติ๋วของธรรมดามากเรื่องสาระไม่ไร้สาระเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปถือเป็นสาระมากมาย พระบรมโพธิสัตว์ของเราพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ท่านโดนกระทั่งพระอินทร์กลั่นแกล้งก็ยังเอาตัวรอดมาได้เพราะอะไรเพราะความสัตย์ความจริง ทุ่มเทลงไปสุดลิ่มทิ่มประตูมีอะไรเป็นที่ตั้งก็มีสัจจะอธิษฐานบารมีเหล่านั้นล่ะ สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีพระองค์ท่านอธิษฐานขึ้นมาแล้วจะอยู่อย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นสัจจะตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะเอาตัวรอดด้วยการบริโภคใบใบหมากเม่าต้นนั้น นั่นโดนพระอินทร์กลั่นแกล้งทำให้ต้นหมากเม่าตายใบก็ไม่มี ทรงดอกทรงใบอยู่เบื้องต้นแล้วใบหมากเม่าไม่มีพระองค์ท่านก็ไม่ได้ไปไหนเพราะตั้งสัจจะอธิษฐานอธิษฐานจิตแล้วเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ด้วย ต้นหมากเม่าต้นนั้นใบหมากเม่าต้นนั้นต้นหมากเม่าต้นนั้นพระองค์ไม่มีใบก็ กินเปลือกเห็นไหมล่ะ ไม่มีใบก็กินเปลือกไม่มีเปลือกกินกับผีเออพระอินทร์ก็คิดขึ้นมาอีกเอ้าทำไมไม่ไป แกล้งให้ไปก็ยังไม่ไปเอ๊ะมันยังไงกันแน่ พระอินทร์ถึงจะมีความอิจฉาริษยาก็ไม่ได้โหดเหี้ยม ยิ่งกว่ามนุษย์มนายิ่งกว่าความเป็นอริยะยิ่งกว่าความเป็นเทพเพราะพระอินทร์ก็เป็นเทพเป็นเทวดาชั้นหนึ่งเป็นหัวหน้าเทพจอมเทพด้วยซ้ำไป จะมากลั่นแกล้งแบบอันธพาลเฉยๆก็ไม่เป็นไปยากไม่ใช่อันธพาลพระอินทร์ก็คือเทวดาไม่ได้อันธพาลนักหนาเนี่ย เนี่ยสงสัยขึ้นด้วยความสงสัยก็ไปกลั่นแกล้งเขาขนาดนั้นแค่ลอยเขาจะทำอะไรก็ไม่รู้จริงตามความเป็นจริงไปถามเขาดูสิ ก็เลยแปลงร่างเป็นมนุษย์เป็นผู้เป็นคนเข้ามาถามฤาษีฤาษีบำเพ็ญพรตขนาดนี้ประสงค์อะไรปรารถนาอะไรเนาะ ดูก่อนมานพเราประสงค์อะไร สิ่งที่เราปรารถนาอันยิ่งสิ่งที่เราประสงค์ยังยิ่งไม่มีอะไรอื่นนอกจากโพธิญาณแล้วไม่มีอะไร นอกจากคำว่าโพธิญาณโพธิญาณเท่านั้นเราประสงค์อยากจะได้คำว่าธรรมประเภทนั้นก็คือโพธิญาณก็คือความตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในกาลข้างหน้า เวลานี้เรากำลังสั่งสมบุญญาบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้านั้น อย่างอื่นข้า เราไม่เคยมุ่งหวังอย่างอื่นเราไม่ปรารถนาเราไม่ได้มีคิดไม่มีใจว่าแวกสายแสจะไปเอาช่องไหนเอาช่องเดียวคือคำว่าโพธิญาณ พระอินทร์ได้ยินก็โอ้ยโล่งอกโล่งใจ ก็นึกว่าเขาจะคิดว่าจะได้ยินจะได้ยินจากปากเขาว่าโอ้ยปรารถนาอยากจะเป็นพระอินทร์จะฆ่าคนตายตอนนั้นแหละ ถ้าเขาว่าอยากจะเป็นพระอินทร์เขาคงได้เพิ่มโทษ พอเขาว่าอยากปรารถนาโพธิญาณอยากเป็นพุทธเจ้าแค่นั้นแหละโล่งอกโล่งใจเลยเนรมิตต้นหมากเม่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอย่างเก่าคิดดูสิโดนแกล้ง โดนกลั่นแกล้งจากพระอินทร์พระองค์ท่านยังไม่หวั่นไหว ต้นหมากมะโอต้นนั้นก็เลยกลายเป็นอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอย่างเก่าฤาษีก็เลยบำเพ็ญพรตด้วยกิริยาการที่สมบูรณ์จากนั้นพระองค์ท่านก็เคลื่อนไปจากนั้น ก็ไปเสวยชาติไปต่างๆนานาขึ้นสูงลงต่ำแต่ไม่ได้อาภัพอับเฉาไม่ได้ตกต่ำยิ่งกว่านั้นกว่านั้นตาม ประวัติที่พระองค์ท่านเอามาตรัส เป็นสัตว์ก็เป็นด้วยแทบทุกประเภทแต่ไม่เกี่ยวไม่เล็กเกินไปอย่างเล็กที่สุดก็เป็นนกกระจิบนกกระจาบ โตที่สุดก็เป็นถึงช้างไม่ได้ใหญ่กว่าช้างเล็กที่สุดไม่ได้ต่ำกว่านกกระจาบนั่นพระองค์ท่านไปเสวยพระชาติ ในพระชาติแล้วแล้วเล่าขึ้นสูงลงต่ำไป เหมือนสัตว์ทั่วไปแต่พระองค์เกิดชาติไหนชาติไหนจะรู้ว่าพระองค์เป็นอะไร คำว่าโพธิสัตว์จะเป็นอย่างนั้น ถึงจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นสัตว์รู้เพราะคำว่าโพธิสัตว์อยู่ในพระทัยของพระองค์พระองค์เกิด มันเป็นความเด่นเป็นความ ยกความเป็นเลิศให้ว่าโพธิญาณติดกึกก้องอยู่ในพระทัยไม่มีวันคลาดเคลื่อนเนี่ยว่าโพธิสัตว์เป็นสัตว์รู้ โพธิแปลว่ารู้สัตตะแปลว่าผู้เกี่ยวข้องถึงจะเกี่ยวข้องในวัฏสงสารก็รู้ว่าเจ้าของกำลังสั่งสมบุญญาบารมี มาเพื่อเรื่องนั้นขาดตกบกพร่องส่วนไหนส่วนไหน อย่างที่วาระสุดท้ายพระเจ้าสุดท้ายพระองค์ท่านก็รู้ว่าขาด ส่วนที่ว่าทานจาคะทานยังไม่ถึงพร้อมทานยังไม่อุดมสมบูรณ์ปรมัตถทานยังไม่ได้ทำ ก็ยังไม่ได้ ทานก็คือเสียสละ ปิยรสก็คือบุตรธิดา บุตรภรรยายังไม่ได้ทำทาน พระชาติของพระเวสสันดรที่ชาดกท่านมากล่าวว่าพระเวสทานกัณหาชาลีและทางนางมัทรีนั้น นั่นเป็นบทบาทที่พระองค์ท่านพระเวสสันดรเป็นวาระสุดท้ายที่พระองค์ท่านสร้างบารมี จากพระชาตินั้นก็ไป อุบัติเป็นเทพบุตรอยู่ เทวสถานรอการของความเหมาะสมสำหรับโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ต้องเหมาะสมเพราะพระองค์ท่านสมบูรณ์โลกมนุษย์มีอะไรบ้างที่ขาดตกบกพร่องที่พระองค์เจ้าจะมาไม่ได้ก็มีอะไรบ้างที่สมบูรณ์มีอะไรบ้างที่หลักๆหลักใหญ่ใจความก็คือพุทธมารดามีไหม โลกนี้สั้นเกินไปยาวเกินไป ถ้าอายุสั้นเกินไปก็ไม่มาถ้าอายุยืนเกินไปก็ไม่มาถ้าอายุสั้นเกินไปก็สอนได้ไม่จำสอนได้ก็ไม่รู้เพราะสั้นเกินไปไม่สามารถที่มาเรียนเพื่อรู้ ถ้ายืนยาวเกินไปก็เรียนไม่จำสอนไม่จำอีกเพราะอะไรเพราะประมาทเพลิดเพลินมัวเมาเมาในความเป็นอยู่ว่าไม่รู้มาอุบัติเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ สอนเรื่องไตรลักษณ์เพราะธรรมก็คือไตรลักษณ์ไตรลักษณ์มาสอนคนก็คนเหล่านั้นจะไม่เงี่ยหูฟัง จะไม่สนใจฟังเพราะพระองค์ท่านตรัสเรื่องไตรลักษณ์แต่ความจริงมันไม่ได้มีอะไรพอที่จะมาเป็นเครื่องรองรับว่าไม่จีรังยั่งยืนมีแต่ความจีรังยั่งยืนยืดยืนยาวมาเพราะอายุยืนเกินไป นั่นพระโพธิสัตว์พระองค์ท่านก็ไม่มาอุบัติขึ้นในช่วงนั้นนั่นหมายความว่ารอเวลาการของโลก ความรวมสมบูรณ์เลือกได้เลือกมาเกิดได้ไม่มาเกิดได้เพราะ ยับยั้งอยู่ชั้น เป็นเทพบุตร เป็นเทพบุตรผู้มีความสว่างรุ่งเรืองด้วยบุญญาฤทธิ์มีฤทธาศักดานุภาพทุกอย่างสามารถที่จะบันดาลให้พระองค์เป็นอย่างไรก็ได้นอกจากคำว่าโพธิญาณ ส่วนนั้นก็ต้องมาบำเพ็ญ แต่ส่วนเราอื่นแล้วพระองค์เป็นอยู่ในอำนาจของความเป็นทิพย์ความเป็นเลิศเลิศในกว่า เทวดาทั้งหลายทั้งปวงเพราะพระองค์ท่านสร้างบารมีมาเสียสละมาอัดแน่นแน่นจนกระทั่งกลายเป็นความเหลือเฟือเพียบพร้อม เหลือเฟือมากเพียบพร้อมมากพร้อมที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งแต่ก็ลงรอเวลา การที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นของสำเร็จรูปเป็นของที่ได้มาด้วยบุญญาฤทธิ์พระองค์ท่านออกมาตรัสตอนหลังตอนหลังที่พระองค์ท่านออกมาตรัสเรื่องบุญญาธิการ พวกเธอทั้งหลายอย่ามาตื่นคำว่าพุทธะเลย เราถึงจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อัศจรรย์พันลึกยิ่งกว่าความเป็นจริงความเป็นจริงของหน้าสิ่งที่น่าอัศจรรย์สิ่งที่น่าอัศจรรย์สิ่งที่น่าเทิดทูนสิ่งที่น่าบูชาสิ่งที่น่า คิดน่ากระทำที่สุดก็คืออะไรก็คือบุญบารมีนั้นต่างหาก แม้แต่เราตถาคตแม้แต่การเป็นพระพุทธเจ้านี้ก็เป็นมาด้วยพระคำว่าบารมีท่านว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พากันสั่งสมบุญญาบารมีเถิดบารมีสิบทัศสามสิบทัศที่ว่าที่เราตถาคตสร้างสมบุญมานั้นนั่นนั้นนั้นนั่นเองเป็นตัวหนุนให้จิตดวงนี้พระทัยดวงนี้กลายเป็นพระพุทธสัมมาสัมโพธิญาณเป็นครูผู้สอนทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่มีใครจะยิ่งกว่าเราตถาคต ขึ้นชื่อว่าเสียธรรมทั้งหลายพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รู้ ทะลุโปรโปหมดเพราะอะไรเพราะการตรัสรู้ การตรัสรู้ตรัสรู้เรื่องอะไรตรัสรู้เรื่องความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพระองค์ถึงเอาความจริงมาตรัสเอามาสั่งมาสอนจากป่านนั้นก็ยังเลือกเป็นเฉพาะเฉพาะพอเหมาะพอดีสำหรับประโยชน์ บางครั้งบางคราวถึงจะเป็นเรื่องจริงพระองค์ก็เอาไม่ไม่มาตรัสเพราะถ้าตรัสไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่มาตรัสไม่มาเล่าไม่สามารถมาสอน เอามาตรัสมาเล่ามาสอนจำเพาะสิ่งที่มีสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับ สิ่งที่มีมีสาระมีประโยชน์สำหรับกลุ่มชนนั้นๆนั่นพอเหมาะพอควรพอเหมาะพอดี สำหรับธรรมที่พระองค์ท่านตรัสรู้แล้วมากมายมหาศาลมากถ้าจะเทียบเหมือนใบไม้ทั้งต้น เออเทียบใบไม้ทั้งต้นกับเทียบใบไม้ในกำมือมันคนละส่วนกันเทียบหางขนหางวัวกับเทียบขนของวัวทั้งตัวคนละเรื่อง ขนวัวทั้งตัวนั้นมากมายมหาศาลไม่คณนานับจะไม่สามารถที่จะนับได้มีกี่เส้นแต่ขนหางวัวพอประมาณได้ว่ากี่เส้นกี่เส้น ใบไม้ในกำมือเหมือนกันมันจะกี่ใบกันเองถ้าจะเทียบกับใบไม้ทั้งต้นเห็นไหมพระองค์ท่านเอามาตรัสเรื่องธรรมะที่พระองค์ท่านตรัสรู้มากมายมหาศาลมากมากจนกระทั่ง เอ่อ พรรณนาไม่ถูกแต่สำหรับความเป็นอยู่ของมนุษย์ความเป็นอยู่ของปัญหาของมนุษย์ความทุกข์ของโลกความทุกข์ของสัตว์โลก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระองค์ท่านมา แจกแจง แจกแจงเพื่อการหน้าภาษาท่านยังสอนเอาธรรมะประเภทที่เหลือตรัสรู้นั้นแต่มีบางส่วนน้อยน้อยนิดเดียวที่สำหรับที่พระองค์ท่านตรัสตอนนั้นก็เรียกว่ามากมายมหาศาลสำหรับเราที่จะไปพรรณนาเรียงกัน แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั้นเป็นของมากแต่ก็จำเป็นสำหรับทั่วไปแต่สำหรับเราแล้วปัญหาของเรานั้นเหมาะสมสำหรับคนประเภทใด เราติดขัดติดข้องที่กิเลสประเภทใดเอาธรรมประเภทใดมาเป็นเครื่องแก้เหมาะสมสำหรับการแก้ไขกับเรา สิ่งที่มาแก้ไขกับเราคือ กิเลสตัณหามีอะไรบ้างโลภะโมโทสันมันโลภเอาอะไรมาเป็นเครื่องแก้เอาทานจาคะความเสียสละแบ่งปันให้ทาน มันฝึกฝนจนเกิดความเป็นความสมบูรณ์จนร่างกายเป็นเศรษฐีในร่างของคุณอนาถายากไร้เข็ญใจ ทุกขะยากไร้เข็ญใจขนาดไหนแต่จิตใจอาถรรพ์ร่าเริงด้วยการให้ไม่มีติดขัดติดค้างไม่มีติดข้องไม่มีอะไรของที่มันเหนียวรั้ง มีแต่ความอยากจะให้อุดมสมบูรณ์ด้วยจิตด้วยใจจิตใจมีแต่ความบริสุทธิ์ด้วยการจาคะเสียสละแบ่งปันมีแต่อยากจะแบ่งมีแต่อยากจะปันมีแต่อยากจะให้ให้ด้วยความ ถึงจิตถึงใจอย่างนั้นแหละท่านว่าเศรษฐีธรรมเศรษฐีธรรมมันอยู่ที่ความเป็นอยู่ของจิตของใจจิตใจเป็นเศรษฐีเพราะมีแต่อยากจะให้การอยากจะให้กับอยากจะได้ด้วยกิริยาการโลภโมโทสันเป็นทุกขตะเป็นคนยากไร้เป็นคนอนาถาอนาถายากไร้เข็ญใจอยู่ในตำแหน่งเศรษฐีของบ้านของเมืองของประเทศของโลกก็ตาม จะเป็นเศรษฐีลำดับหนึ่งของโลกถ้ามีแต่ความโลภโลภโมโทสันมีแต่ความโลภโลภมากทะเยอทะยานอยากนั่นเรียกว่าคนจนคนอัตคัดขัดสนคนยากยากจนมันจะเป็นอย่างนั้น ยากจนจนกระทั่งกลายเป็นคนอยากจนไม่มีความเป็นอิสระมีแต่อยากจน วันวันตื่นขึ้นมามีแต่อยากได้มีแต่อยากเอาความโลภโมโทสันมาเป็นเจ้าเรือนจิตใจมีแต่ความโลภโมโทสันอย่างนั้นมีหาความเป็นปกติหาความผาสุกหาความร่มเย็นตรงไหน มันมีแต่ฟืนแต่ไฟมีแต่คิดจะเอารัดเอาเปรียบมีแต่ชิงดีชิงเด่นมีแต่ความกวาดต้อนเข้ามาโกยเข้ามาโกยเข้ามาคว้านเข้ามาจนกระทั่งไม่มีที่เก็บไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืนไม่มีที่นอนเพราะเต็มไปด้วยสมบัติอันนั้นเรียกว่าธรรมะท่านใช้คำว่าวิบัติ ไม่ได้เป็นสมบัติวิบัติเพราะอะไรล่ะเพราะอยู่แต่ความเร่าร้อนอยู่กับความโลภอยู่กับความ สั่งสมฟืนไฟมีแต่ฟืนแต่ไฟราคะคิดโทสะคิดความโลภก็เป็นไฟกองหนึ่งความโกรธก็เป็นไฟกองหนึ่งเพราะมีความหลงเป็นเจ้าเรือน ความหลงมันผลักไสจิตใจของเรานั้นมีแต่ความโลภโลภไม่มีหมดพอตื่นขึ้นมาทำเป็นทาสความโลภตายไปกับความโลภหลับไปกับความโลภตื่นขึ้นมาอยู่กับความโลภจิตใจทั้งดวงมีแต่ความโลภห่อหุ้ม แล้วมันจะเป็นเศรษฐีตรงไหนมันจะมีธรรมตรงไหนมันจะมีสมบัติตรงไหนมันวิบัติเพราะเป็นทาสสมบัติเป็นทาส อะไรนะสมบัติมันเป็นอะไร สมบัติผลัดมันชมบ้างสิอยู่ในครอบครองของเราก็ให้มันเป็นสมบัติให้ยังความเย็นอบอุ่นยังความอบอุ่นแก่จิตใจยังความเย็นใจแก่จิตใจมั่งนั่นเรียกว่าสมบัติอันนี้มีมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักบริโภคใช้สอยมีแต่ความตนีหวงหวง ความตนีเหนียวแน่นความเป็นห่วงความหวงมาตีคู่กันมากับความโลภความโลภกับความหวงความหวงความที่ตนีอยู่ด้วยกัน ถ้ามันคลองอยู่ที่จิตที่ใจดวงนั้นนั่นให้สำคัญเถอะนั่นเป็นคนอนาถายากไร้เข็ญใจทุกขตายากไร้เข็ญใจอย่างเป็นอย่างนั้น เออต่างจากพวกมีความอาถรรพ์ร่าเริงใจกว้างเปิดเผยอารมณ์พระองค์มากมีแต่เทกระเป๋ามีแต่อยากจะให้ มีแต่อยากจะให้อยากจะให้อยากจะยกภูกองงองมาเออจำแนกแจกทานแต่จนด้วยว่าเพราะมีปัญญาแค่นี้มีทรัพย์สมบัติถือครองอยู่แค่นี้ ความเป็นจริงทรัพย์สมบัติเรามีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ทำตามสิ่งที่เรามีนั่นเอาทำไปเถิดจะพลาดไปน้อยกับถูกกว่าเก่าการมาวัดมาวาทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทำมาได้ง่ายเป็นไปได้ง่ายมาง่ายทำง่ายเพราะอะไรเพราะพวกเราขัดเกลากิเลสตัณหาสวะคือความโลภออกมาระดับหนึ่ง มันเป็นเจ้าเรือนมันเป็นเจ้านายมันครองจิตครองใจดูเวลาเราคิดตนีทีเหนียวเวลาเราห่วงเราหวงเถอะมันเป็นข้าศึกศัตรูต่อเราเราจะเข้าขาไม่ออกเราจะทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆก็ทำยากเพราะความห่วงความหวงกลัวหมดกลัวจะหมดจะสิ้นกลัวจะหมดจากปากจากท้องจากสิ่งที่เราครอบครองมันจะขาดพันขาดหมื่นขาดล้านแสนขาดล้านต้องเสาะแสวงหาต้องหามาได้ให้มันขาดให้มันสมบูรณ์ให้มันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านได้มาเท่าไหร่มันก็มีการบริโภคใช้สอยไม่มีสนใจที่จะใช้คราวนี้มีแต่ความห่วงความหวงความต้องการเก็บงำมีแต่เก็บแต่งำซุกซ่อนหมกเอาไปหมกไว้จุดนั้นเอาไปซ่อนไว้จุดนี้ซ่อนไปซ่อนมาซ่อนกระทั่งครอบครัวซ่อนกระทั่งเจ้าของเอาเข้าเข้าเจ้าของก็ เป็นมัจฉริยะเป็นเศรษฐีกับเศรษฐีขี้ตนีเศรษฐีมัจฉริยะเศรษฐีขี้เหนียว ไม่อยากใช้ไม่อยากใช้กลัวมันหมดนั่นเห็นไหมล่ะวิบัติขนาดไหนเจ้าของไม่เคยสนใจไม่เคยดู เออรู้ว่าเจ้าของวิบัติไหมนั่นถ้าไม่รู้ก็ดูถ้าไม่รู้ก็คิดถ้าไม่รู้ก็เอาธรรมะมาเทียบเทียง ถ้ารู้ก็รีบแก้ไขถอดถอนรีบปลงรีบวางรีบสลัดให้มันหลุดมันจะหลุดได้เพราะกิริยาการที่ทำ ทำแล้วแล้วเล่าสนิมมันกินเหล็กสนิมเกาะเหล็กมันไม่ได้เกิดกับเหล็กทันทีเพราะเหล็กไม่สนใจปล่อยปละละเลยไม่เอาน้ำมันมาเคลือบเอาแต่น้ำมาฉลบผลสุดท้ายออกไซด์มาจากอากาศมาทำอะไรมาทำปฏิกิริยากับเหล็กซึ่งถูกน้ำเหล็กไม่สนใจรักษาเหล็กน้ำถูกกันก็กลายเป็นสนิมสนิมมาจากไหนมากินอะไรมันกินเหล็ก กินเหล็กกัดกร่อนที่เหล็กเหล็กทั้งแท่งกลายเป็นกลุ่นไปด้วยสนิมเกลอะกรังไปด้วยสนิมมันจะเป็นเหล็กคุณภาพตรงไหนเหล็กไม่มีคุณภาพเพราะมองดูกับสนิมเกลอะกรัง ไม่เหมือนเหล็กที่มีความแวววาวตามสิ่งที่เรารักษารักษาได้มองดูก็รู้ว่าเหล็กสะอาด เออต้องการรักษาความสะอาดต้องการให้เป็นจีรังยั่งยืนต้องการให้เกิดความแน่นหนามั่นคงตามสิ่งที่เหล็กจะเป็น ก็เอาอะไรมาฉลมเอาน้ำมันมาฉโลมมาลูบมาทาไว้มารักษาไว้มองดูที่อะไรก็เป็นเหล็กสะอาดมีความมั่นอกมั่นใจพออกพอใจที่จะพึ่งพาอาศัยพึ่งพาอาศัยเหล็กประเภทที่ไม่มีสนิมนั่นแหละแต่เหล็กเต็มด้วยสนิมใครจะเข้าใกล้ใครจะมีความมั่นใจไปอาศัยก็ไม่มั่นใจไม่มั่นใจเพราะอะไรเพราะมันจะพาเออทะลุปูโบมันจะพารั่วพาซึมถึงเป็นเรือนเรือเหล็กก็ไม่มั่นใจเพราะอะไรเพราะเหล็กขึ้นสนิม ถึงจะเป็นอาคารบ้านเรือนเป็นเสาเป็นคานเป็นขื่อเป็นแปรมีแต่สนิมเกลอะเกลอะทั้งรางอยู่นั้นใครจะมั่นใจใครจะอยากเข้าใกล้ อันนี้มันการหลักธรรมะไม่อยากเข้าใกล้ผู้มีตัณหาสวัสดิ์กิเลสพอกพูนอยู่นะไม่อยากคบค้าสมาคมไม่อยากจะเข้าใกล้ เพราะมันสกปรกเลอะเทอะมันแล้วมันมาอยู่ที่ใจของเราซะเองมันยิ่งเออเนี่ยอนาถสมควรแล้วเหรอว่าจะอยู่กับธรรมชาติที่ น่าอเนจอนาถเหมือนกันถ้าเรารู้ถ้าเราไม่รู้ก็รีบคิดรีบเร่งขวนขวายปรับปรุงเจ้าของให้เป็นผู้มีอิสระมีไทยมีความสะอาดสะอ้านมีความเป็นปกติมาก มีแต่ความโลภโลภมากแต่ช้างอยู่ขวางหน้าอยู่มันจะตายไม่เป็นเถอะว่าอย่างนั้นเลย ก่อนที่มันจะตายได้ใช้สมบัติมากเอามาจะแนกแจกทานมาจะเป็นสมบัติสำหรับคนอื่นคนอื่นได้รับความ อุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ที่มีหยิบยื่นให้จากผู้ที่มีไปสู่ผู้ที่ไม่มีผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปสู่ความเป็นผู้ที่ อัตคัดขัดสน มีความอัตคัดขัดสนไม่มีอะไรพอที่จะมาสืบต่อมันขาดมันวิ่งผู้ขาดขาดหน้าอเนกนาถมากผู้อุดมสมบูรณ์จะเหลือเฟือมากมายจนเหลือเฟือจนกระทั่งมองไม่เห็นอะไรเป็นอะไรมองเห็นกระทั่งหัวใจคนอื่นนั่นเรียกว่าผู้คับแคบอุดตันอยู่โลกมนุษยธรรมนี่แหละมนุษย์ในโลกมนุษยธรรมอยู่ตรงไหนถ้ามันคิดถ้ามันเกิดผลิตจนกระทั่งเป็นขวดน้ำจิตใจที่มีสำคัญก็คือมโนธรรม มโนธรรมมโนสำนึกมันจิตใจของมโนสำนึกก็มีอะไรมนุษยธรรมนั่นแหละมีแต่เรียกหาร้องหามีแต่ต้องการหามนุษยธรรมต้องการความเป็นธรรมต้องการความชอบธรรมแต่เจ้าของดำรงตนอยู่ด้วยความอรัตเปรียบมันมีความเป็นธรรมไหมเราไปพิจารณา แล้วก็
ลดละในโลภหลง และมิใช่อย่างฝุ่นผงที่ปล่อยลงลอยไปวันวัน หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้